นุกกับปายแอบกุ๊กกิ๊กอยู่หลังบ้าน
มันเปิดเรื่องเล่นยากเลยว่ะ
ถึงกับคลานออกห้องเลยทีเดียว
ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรแต่ที่รู้กูก็เสียว
เผลอแป๊บเดียวปิดไฟมืดตึ๊บเลย
อะไรนะ
เผลอแป๊บเดียวปิดไฟมืดตึ๊บเลย
มืดตึ๊บเลยบ่
เลยเลยเลย
เอ้ยเอ้ย
เลยเลย
เลยเลยเลย
เลยเลย ตัด
เลยเลย
โตต้องมาอยู่พี่ดิ
ปิด
ตั้งสิลงได้
อ่ะเดี๋ยวพี่ข้ามเนาะ
สลับสลับมานี่
สลับมา
อ่าโอเค
เออเผลอ
เลยไงเลยไง
อดเลย
ไอโจเนี่ยมานี่
เออเอออ่ะนี่นี่นี่
อะไรนะคุณอ๊อฟอะไรนะ
เผลอแป๊บเดียวปิดไฟมืดตึ๊บเลย
ใครใครเขาก็บอกว่านุกเป็นกระเทย
คงจะเป็นอย่างนั้นแหละเอ้ย
ว้าย
เอาใหม่สิ
เอาสระเอขึ้นก่อน
สระเอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลงว่าอะไร
บักโจมึงโดนอะไรกูเลือกมุกครับมาเนี่ย
อะไรก็ไม่ได้ต้องเอาสระเอขึ้นก่อน
ฉันก็เคยแต่งหญิงเป็นกุ๊กกักอย่าง
ฉีกไป
คำของกู อะไรนะ
ฉันก็เคยแต่งหญิงเป็นกุ๊กกักคึกคัก เดี๋ยวเป็นคึกคัก
คือคัก คักคักเลยอย่ากำไอ้เนี่ยกูลืมเลย
เตรียมไว้อยู่นะ
คักอะไรนะคักอะไร
คึกคัก
อ่า คึกคักคักคักเลยอย่าก้าวไก่ก้ำกึ่งนะคึกคัก
ตัวจบตัวจบ
ฉันจะรักเธอคนเดียวทั่วปัตตภี ฉันจะหมายปองในตัวเธอคนเดียว
เห็นเธอพูดคัก
มัน
ฉันก็เลยรู้สึก
รักนะ
เออลงสระอักอ่ะ
รู้
มันมีคำเดียวพี่
เอาใหม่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 อะไรนะเห็นอะไรนะอ่าเอาพูดพูดใหม่พูดใหม่เมื่อกี้เขาเสียงแรงไม่ได้ยิน
ฉันก็เลย อ่ะ เห็น เห็นเธอพูดคักฉันก็เลยรู้สึกอักเลยทีเดียว
คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม
อะไร
คำว่าอักอักออกออก
ได้
อะไร
เคยเคยเคยได้ยินไหมคำว่าอักอักออกออก
อ่ะ
แล้วเคยได้ยินนิยามคำนี้ไหม อย่ากลืนนะเสียดาย เอ้ยไม่ใช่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  อย่าคายทิ้งนะเสียดายเออ
อ๋อ
ซีเลนมุกกะเลนพิษกู
นี่ขึ้นมาช่วยไอ้โจล้วนๆนั่นนี่
ไม่ไม่ที่จริงพี่ปายพี่ปาย
กลัวกลัวมันพลาดไง
พี่ปายต้องต่ออย่างนี้
พี่ไปละพี่ไปละ
สมมติว่าผมเป็นพี่ปายนะลองลองตบใหม่สิอะไรเนี่ยยาก้าวไก่ก้าวกึ่งอะไรนะ
อย่าก้าวก่ายก้ำกึ่ง
ให้ทัวร์ลงนะ
อ่า
อ่าเลยอยากบอกว่าอย่าก้าวก่ายก้ำกึ่งนะกึกกัก
ฉันก็รักดูสามก๊กที่กกกล้วย